สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่องนะที่จู Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีกับเพื่อน3คนนะคะ เดี๋ยวจะฝากช่องมันไปด้วยนะคะ ทุกคน ก็จะเข้าไปเกมผีกันเลยนะคะ รอเพื่อนมัน on นะรอเพื่อนมัน on ใน Roblox นะคะ ทุกคน ก็จะมาเล่นเกมผีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ขอตัดนะคะ ตัดไปตอนเข้าเกมค่ะ ค่ะเข้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จุดเกิดเลยค่ะ เนาะ ต้องรอเพื่อนเข้ามานะคะ เพราะเราไม่มีเพราะเราเดี๋ยวเพื่อนจะว่าเราว่าไม่มีมารยาท ก็จะรอเพื่อนเข้ามานะคะ อันนี้เพื่อนนะคะ อีกคนนะคะ ช่อง YouTube นะคะมันมีทั้งสองคนเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนค่ะ ก็กราบสวัสดีครับด้วยนะคะ อันนี้ก็ทักทาย ช่องเพื่อนนะคะ เพื่อนก็อัดคลิปนะคะ ไม่ใช่ไม่อัดนะคะ เราก็อัดด้วยนะคะเพราะให้ท่านผู้ชมทางช่องเราดูด้วยนะคะ จะได้สนุกสนุกนะคะ จะได้ทุกคนจะได้มา เล่นเกม Roblox นะคะ สนใจการเล่นเกม Roblox นะคะ Roblox เยอะกว่า Free Fire อีกนะคะ map เยอะมากเลย เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงเข้ามานะจ๊ะ ก็น่าจะเข้ามานะทุกคน ก็ต้องตัดมั้งก็ไม่รู้นะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ เพราะเราพากต่อที่เล่นเกมจบนะคะทุกคน เมื่อคืนก็เล่นกับเพื่อนไปแล้วนะคะแมปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นครบทีมกันนะคะ วันนี้นะคะทุกคน ก็จะนานหน่อยนะคะ เพราะเพื่อนน่าจะทำอะไรของเพื่อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเพื่อนนะคะ จุดเกิดอะไรไม่รู้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะ เพื่อนไม่มาสักทีทุกคน ก็น่าจะมากันที่เรียบร้อยนะคะ ก็มากันแล้วนะคะทุกคน ก็ใครที่จะเข้ากำลังเข้ามาดูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ June ด้วยนะคะทุกคน ก็ต้องรอเพื่อนนะคะ รอเพื่อนมากันให้ครบทีมนะคะ เพราะถ้าไม่มาครบทีม มันก็จะไม่สนุกนะคะทุกคน เพื่อนอีกคนนะคะ ไม่เคยมาเล่นแบบนี้ก็เลยไม่รู้นะคะ ก็เลยทำให้มาช้านะคะ เพราะขออภัย ในการมาช้าด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะนี่ไปให้ดู เนื้อของเพลงนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนมันจะมาหรือเปล่าเพราะว่า มันน่าจะเล่นไม่เป็นหรือเล่นเป็นอะไรเพื่อเราเล่นเป็นกันหมดนะคะทุกแมป ก็เข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอเพื่อนนะคะมีไฟฉายให้ทั้งหมด1กระบอกเอ้ยไม่ใช่เปิด หนึ่งอันนะคะทุกคนเราก็จะเดินขึ้นไปกันเลยนะคะทุกคน เกมนี้นะคะมีเยอะกว่าเกม Free Fire นะคะดีกว่านะคะ ก็มีแมปเยอะกว่านะคะ ก็จะเข้ามาในห้องครัวเลยนะคะ เข้ากันเลยนะคะขออนุญาตกับเสียงหมาหมานะคะก็เข้าไปเลยนะคะ ก็จะ เจอไฟฐานไฟฉายนะคะก็จะให้เพื่อนหยิบนะคะเพราะว่าเพื่อนเพิ่งมาเล่นนะคะเพราะว่าเพื่อนเพิ่งมาเล่นนั่นเลย ก็จะเข้ากันไปเลยนะคะก็ขึ้น ลงบนไดเราก็จะเจอผีนะคะ พวกเราโดนฆ่ากัน2คนนะคะก็คือเพื่อนอีกคนนึงนะคะไม่นะคะ ก็จะขึ้นข้างบนนะคะ ก็จะเจอ กุญแจสีม่วงนะคะ ก็เจอแล้วเพื่อนเราก็จะเจอแล้วเราก็จะให้เพื่อนหยิบนะคะทุกคน เพื่อนก็จะให้เราตามมานะคะเพราะว่า มันกลัวนะคะเพราะว่าเกมเนี่ยขนหัวลุกจริงๆ ถึงมันจะไม่คล้ายจริงแต่ว่ามันก็สนุกเหมือนเกมจริงๆอ่ะนะทุกคน ก็คือใครอยากเล่นนะคะก็พิมพ์ไปที่ App Store ว่า Roblox นะคะมันก็จะให้สมัครนะคะ ก็แล้วแต่ใครที่จะสมัครก็ได้นะคะแล้วแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะคะเพราะว่าเอาแต่คนชอบดูนะคะถ้าใครมาด่าก็คือ ควรอะไร ก็จะ ไปกันเลยนะคะ ก็คือเรากลัวมากเราแอบหลังเพื่อนตลอดเลยนะคะทุกคนถึงไม่ใช่ชีวิตจริงก็ตามแต่ถ้าชีวิตจริงก็คงช็อกไปแล้วนะคะทุกคน ก็ เปิดประตูเข้าไปนะคะก็จะเจอเพื่อนนะคะ ประตูเปิดนะเองนะคะทุกคนปิดเองนะคะ ก็เพื่อนคนหนึ่งก็ตามหานะคะก็พอขึ้นอีกมาทีนึงก็เพื่อนผมสั้นก็หายไปแล้วแล้วก็เจอผีฆ่านะคะ ก็คือตอนนั้นอึ้งมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเสียงเพลงนะคะ ก็เจอเพื่อนอีกคนนึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จังหวะนี้ก็ลงไปกับเพื่อนนะคะ ลงไปกับเพื่อนนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ แล้วก็ลงตามนะคะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าออมสินมาเร็วๆประมาณนี้ ก็จะไปกันเลยนะคะ พอขึ้นมาอีกทีก็เจอผีหักคอตายนะคะ ไอ้เหี้ยก็คือตกใจมากไอ้สัตว์เอ้ยดูค่ะเพื่อนคนแรกนะคะ ที่ขึ้นไปก็เจอผีนะคะ ดูค่ะดู เฮ้ยเพื่อนคนแรกก็คือตายไปแล้ว คนผมสั้น ตายก่อนนะคะ เราก็มาตายแทนนะคะ ดูค่ะก็บ๊ายบายนะคะทุกคน